ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ผมมี Fortuner ครับนะ 2.8 Sigma 4 ครับนะปี 2019 เลขไมล์แค่แสนเดียวครับครับราคาอยู่ที่ 989,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 ตลอดอายุสัญญา 84 งวด Sigma 4 มาแล้วครับ กับป้ายทะเบียน 9 กต 5381 ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ด้านในครับได้เป็นเบาะหนังสีออกเบรดนะ น้ำตาลเข้มอย่างนี้เลยครับ ระบบไฟฟ้าจัดเต็มครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ก็ติดต่อมาครับ นานๆจะเข้ามาทีครับ 2.8 Sigma 4 แล้วก็ส่วนราคานี้ก็ไม่ได้แพงมากนะ 989,000 ราคานี้เป็นราคากลางตลาดเลย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับ ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วย ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มี Fortuner ครับนะตัว 2.8 Sigma 4 ตัวขับ 4 มาแล้วครับนะปี 2019 ครับ เลขไมล์แค่110,000นะผมให้ดูก่อนนี่ครับนะเลขไมล์20,000 ครับ เป็นตัว 2.8 ตัว V ขับ 2 Sigma 4 ครับนั้นเลขไมล์แสนเดียวกับราคา 989,000 ฟรีดาวน์ได้ครับผ่อน 16,000นะตลอดอายุสัญญา สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้คมๆเลย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดของเราครับนะ 2.39 เรามีให้เหมือนกัน ใครอยากสอบถามเรื่องการออกรถหรือสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆ นี้มาเลยครับ บอกเลยว่าประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมเหนืออยู่แล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ส่งรถไปที่ รถบุรีครับ ลูกค้ามาซื้อสดก็ผมมีข้อเสนอพิเศษให้ด้วยใครอยากจัดสดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนะ 9 กต 5381 เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น bi-beam นะ LED แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัว สภาพกระจกเนี้ยเนื้อกระจกนี้ใสๆสวยๆเก็บระหว่างกันชนด้านหน้า แล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าครับ ไฟตัดหมอกตัวคิ้วโครเมียมสีสวยด้านหน้ากระจัง3ชั้นครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้ว ผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะ ผมให้ดูครับ นี่เลยนะสีสวยอย่างนี้ครับ ของแท้จาก toyota นะ แล้วก็ภายในครับนะเป็น โช้คครับนี่นะ นี่คือรถ ppv ครับนะ เข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ รูน็อต6รูครับ สวยไหม ผมว่าสวยนะ มาในขนาดยาง 265 ครับ ทับ 60 R18 เป็นแม็กอลลอยขอบ 18 ครับนะ แล้วก็สันเหลี่ยมบันไดนี้สวยๆครับ รอยลักยิ้มแทบไม่มีเลย สีดำนี่ดูง่ายนะ ถ้าสมมติโดนอะไรมาเงี้ย แต่บอกเลยว่าความเงาของเขานี่เงาสุด กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย กระจกด้านหน้าครับนะของแท้จาก toyota แล้วก็ด้านข้างก็เป็นของแท้จาก toyota เหมือนกัน ผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ ด้านบนครับนะ สภาพโอ้โหนะ หลังคานี่แจ่มๆครับ แล้วก็ มาในส่วนของท้ายดีกว่านะครับ ในส่วนของท้ายครับนะก็ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนกับป้ายทะเบียนครับนี่นะ พูดเยอะหน่อยนะ381ผมชอบนะครับ เลขสวยมากนะครับด้านหลังเขียนคำว่า 2.8 ครับอีกฝั่งหนึ่งครับนี่เลยครับ Sigma 4 ขับ 4 แล้วเรียบร้อยระบบไฟฟ้านี่จัดเต็มแน่นอนล้อด้านหลังครับ แม็กสี two-tone แล้วก็ภายในคัสซีครับ นี่เลยไม่ขาดไม่หักไม่ต่อไม่เชื่อมนะ ล้ออะไร นี่ขออนุญาตไปไวครับ นี่นะยังไม่แตะถนนนะตัวหนวดตัวอะไรยังอยู่เลยครับนะหนวดยาง ก็สภาพสวยๆอย่างเงี้ย ขออนุญาตเปิดแป๊บนึง มา ด้านในครับนะก็ได้เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยครับนะถ้าเป็นรถสีดำเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ตัวเบาะครับ นะสวยๆสภาพป้ายแดงครับนะไล่ตะเข็บสีขาว คันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ 16,000 มีเต้ารับให้แล้วเรียบร้อยครับ นี่เป็นเต้ารับ AC 12 โวลต์นะผมแกะให้ดูเลยนะครับนะ ผมก็ขับ Fortuner นะผมขับปี 2017 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นสาวก Fortuner เหมือนกันที่ ใส่แก้วที่วางแก้ววางจุดของวางอะไรครับนะแอร์3แถวแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ตัวปรับเลเวลของแรงลมนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับกว้างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวที่3กันนะครับ มา ในส่วนของด้านหลังไม่มีชนหนักแน่นอนครับนะสภาพระบบไฟฟ้านี้จัดเต็มสวยๆใช้งานได้ปกติครับนะนี่คือรถสภาพเดิมๆครับเบาะแถวที่3เป็นแบบพับแล้วเรียบร้อยครับนะก็เป็นสไตล์ของ Toyota ของ Fortuner เลยนะครับของคู่แข่งของเขาไม่ว่าจะเป็น Pajero mu-X เขาจะพับเก็บหมดแล้วนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะนี่เลย นะสวยๆนะครับ นี่ ใครอยากได้นะก็แค่โทรมาครับไม่โทรมาไม่ได้นะส่วนมากลูกค้าจะกลัวครับถ้ามัวแต่กลัวไม่ได้รถขับนะครับผมบอกเลยนะครับ บอกเลยว่าผมนี่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนนะครับอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนิดนึงนะนี่ ฝุ่นแกะออกนะครับ หัวน็อตนี่คมกริบโช้คไฟฟ้าอยู่ในสภาพดีสันเหลี่ยมสวยๆนะครับ นี่ นะระบบไฟฟ้านี่จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ไล่ลงมาไล่ลงมาเรื่อยๆครับนะแจ่มๆพื้นที่สะอาดสะอ้านครับเขามีพรมให้แล้วเรียบร้อยนะอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยครับนะลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มรถมายังไงขายไปอย่างนั้น รถมายังไงขายไปอย่างนั้นนะแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวาผมให้ดูก่อนนะ สันเหลี่ยมของฝั่งขวานี่ก็สวยๆแบบนี้เลยนะความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถครับนะเงาสุดแล้วก็ตัวคัสซีอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ นี่เลยนะครับล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะอีกฝั่งหนึ่งก็สวยๆแบบนี้ครับ ภายในซุ้ม นะครับ หัวน็อตไม่เคยโดนประแจแตะอีกแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift แล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของด้านหลังแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่นะ cruise control ล็อกความเร็วก็มีมาให้แล้วเหมือนกัน กระจก ฝั่งประตูคนขับครับนะออโต้ทั้ง 4 ประตูครับ central lock กระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เป็น soft touch นะเป็น soft touch สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เบาะปรับคู่หน้าครับเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันตัวสภาพเบาะด้านหน้าครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับนะแล้วก็หมวดต่างๆครับ Eco Power Mode ครับ กันล้อฟรีนะ Auto Run มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ของ Toyota ของแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนะเป็น 3 ก้านนะ ตรงนี้วนมาเป็น 4 นะครับนะเป็น 4 ก้านสวยๆ เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ Energy Start Stop ครับ จุดเปิดประตูท้ายด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ขออนุญาตเข้าตัวรถละกันนะครับ มา พอมาเข้าตัวรถครับนะให้ดูก่อนนี่ครับ บานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะแล้วก็ในส่วนของคานบี้ครับ นี่เลยหัวน็อตแจ่มๆอย่างนี้ครับนะ สวยๆนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันนะครับ โอ้โหนะ นี่เลยนะสภาพสวยๆแจ่มๆครับนะเลขไมล์ครับนะแสดงอยู่ที่ 12,590 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนะ
ที่มันจะช่วยเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปเราก็มีความเสียติดต่อเข้ามาปรึกษากัน
แป๊บหนึ่งขออนุญาตปิดเสียง โอเค ก็ประมาณนี้หน้าปัดเป็นทรงสปอร์ตครับนะแล้วก็ตัวแดชบอร์ดครับนะไม่มีรอยจุดวางพระหรือจุดอะไรเลยนะครับ อยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ครับนะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นของแท้ Toyota ครับนะมีหมวดอะไรเล่นบ้างครับนะตัวแอปต่างๆ iPad ครับนะแล้วก็ DTV ครับนะสามารถโหลดแอปพลิเคชันมาต่างๆได้แอปเมนูก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับHDMI ถูกตัดต่อต้องต่อด้วยตัวเองนะก็ลูกค้าสามารถมาเชื่อมต่อได้นะครับนะมี media มีอะไรต่างๆมีให้เล่น เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วนะครับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะความส่วนนี้นะครับแอร์เป็นระบบออโต้ครับขับ 2 ขับ 4 ครับนะทั้ง High ทั้ง Low มีหมดครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota ตรงนี้เป็นลายไม้สวยๆนะให้ความหรูหราครับนะก็ประมาณนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยมี paddle shift ครับนะสำหรับคนอยากเล่นโหมดสปอร์ตครับหรือโหมด manual นะสามารถเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยพวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีครับนะ แจ่มๆแบบนี้ครับ ตัวไฟนะครับนะ นี่สีขาวนะสว่างมากเลยนะครับนะสว่างมากนะครับ ของผมก็ขับ Fortuner เหมือนกันนะบอกเลยว่า ดีมากนะดีมากใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะไม่ติดต่อมาไม่ได้นะผมบอกเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับนะแล้วก็ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับนะ โอเคครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนี่เลยบอกเลยว่านิ่งๆแน่นๆแบบนี้ครับ4สูบ16 วาล์วครับนะโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับนะถ้าใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา รอยน้ำมันเครื่องเยิ้มครับนะแทบไม่มีเลยครับนะเครื่อง 2.8 ลิตรครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับนะแค่มีตังค์เติมน้ำมันขับแค่นั้นพอเลยนะครับถ้าใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาหัวน็อตคมกริบครับเนมเพจนะ นี่เลยอยู่ในสภาพดีแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมจบครับ หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบอาจจะมีฝุ่นนะรถเพิ่งเข้ามานะครับ ไล่มาเลยนะผมขออนุญาตไล่ให้ดูเลยนะครับ นี่สภาพที่สวยแบบนี้นะ วารันตีทางร้านครับนะ30 วันครับพบว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ของเขานะมีการตัดสีมีการไม่ใช่การตัดสีดิการตัดคัสซีครับนะมีการชนหนักจมน้ำ พลิกคว่ำมาเพชรยนต์รับซื้อคืน 100% ครับนะไม่ต้องห่วงครับนะเรารับประกันของเราอยู่แล้วเราไม่ทำเสียชื่อเสียงแน่นอนครับนะ24 ปี 25 ปีสำหรับรถ เต็นท์เราที่เปิดมาเราอยู่มีนบุรีใครอยาก walk in เข้ามาติดต่อผมได้นะแมนน้อยครับผมบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้ก็สวัสดีครับ